สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
FC ครับสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เนาะทางช่องทุกท่านทุกคนนะครับผม
จ้า
มื้อนี้ก็เป็น วันที่อะไรวันนี้
วันจันทร์ที่ 12ค่ะ
โอ้วันจันทร์ที่ 12ลืม FC
จ้า
ลืม มื้อนี้มีเลขเล่า
แมน
คุณพ่อคุณแม่ตามแล้วไล่มาหาตามแล้วบุญนำโชคป่านไอเสียเลขเล่าบุญนำโชคเสียป่านไอเสียเลขเล่า
จ้า จ้า
มัน นี่ละกำลังเสีย ความหมายนะบ่แม่นนังนี้ไปเฮ็ดธุระมาคุณบอกคุณแม่
กับเป็นแต่เพิ่นตามอยู่ดอกบ่ายโมงแล้วยังบ่ทันได้ลงจากอันนี้อยู่
มันบ่แล้วเวียกแล้วงานมันบ่แล้วธุระความหมายนะ
อยากแห้งมาถอมื้อนี่
ยาก ทั้งสิตัดหญ้าตัดหยังโอ้หลายหลายแนวธุระหลายอย่าง
คือเนาะ
นะครับ อันนี้สิเว้าเรื่องของไผนี่ ของเซียนเตี้ย
คลิปใช่ค่ะคลิปนี้จะเป็นของเซียนเตี้ยบางพลีค่ะ
โอ
เฮาลงของยานาคีไปแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
้ แมนแมน
จ้าก็คือผ่านไปหนึ่งสำนักหนึ่ง FC ก็โทรมาตามเอ้าแม่คือเห็นแต่ของยามของคนอื่นแม่คือบ่เห็นโทรศัพท์แม่เป็นหยังบ่ว่าซั่น
ครับ
ที่ใดๆผู้นำโชคก็ได้ลองคลิป
ยังบ่ได้ลงนะครับ
เอาสิฟ้าวทยอยเฮ็ดให้เนาะ
เอาเว้ารถเว้าหลายกระยายห้าง
จ้า
สรุปว่าเลขวิ่งเซียนเตี้ยกับมีซ้ำนี่แหละครับสวัสดีครับ
ยังบ่ทันได้ว่า เอาอีกแล้วนะจอขายหัวเราะอีกแล้ว
เอา สิอ่านให้ฟังชัดๆก่อนนะครับคุณพ่อคุณแม่
จ้า
สำหรับเลขวิ่งเซียนเตี้ยบางพี่นะครับเลขลาวประจำงวดวันที่12กันยายน2565นะครับผม
จ้า
โตเด่นนะครับโตเด่นก็คือโตวิ่งนั่นแหละ มี3กับ 0โตเด่นมี3กับ0แต่โตมักแห้งก็คือ3เลข3โตมี4หาง
จ้า จ้า
นะครับเลข3โตมี4หาง ก็คือ039 031 430แล้วก็431นะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนเลข3โต4หาง
จ้า
นะครับต่อมาก็เป็นในส่วนเลข2โต นะครับ2โตมีจากหางนี่9หาง
เก้าหางค่ะ
เดี๋ยวบุญนำโชคสีอ่านให้ฟังให้เบิดก่อนเดี๋ยวเราสิอธิบายว่ามันเป็นเพราะหยังหรืออีหยังจังใดนะครับ
จ้า
เลข2ตัวก็มี30 31 35 38 39 01 04 08 09กันไปอีก2หางคือ41แล้วก็ 49เอาโชว์ให้
จ้า
FC เบิ่ง นี่
จ้า มื้อนี้ เซียนเตี้ยนี่คือจังเพิ่นเปลี่ยนสูตรใหม่เพราะว่าปกติน่ะเพิ่นบ่มีเลข3โตมาให้ดิ
แม่นบ่
จ้างวดนี้มีเลข3โตมาให้นำแต่ว่าเพิ่นลองเบิ่งแล้วว่าซั่นงวดที่แล้วนะ
ครับ
สูตรนี้มันเข้าว่าซั่นเพิ่นก็เลยอยากปล่อยสูตรนี้
โอ้
โอ้ย
เป็นจั่งซั่น
เซียนเตี้ยบอกว่ามื้อนี้มั่นใจเกินร้อยว่าซั่น
คือว่ามั่นใจเกินร้อย
แม่น
แต่ไอเห็นเฮียงก่อเพิ่นว่าน่ะ คันสามบ่มานี่ เลขลาวบ่สามารถออกได้เลย
บ่
คันเลขสามบ่ติดมาในเลขลาวนี่เลขลาวบ่สามารถออกได้
จ้า
นะครับ
งวดมื้อนี้ออกบ่ได้แท้ๆถ้าบ่มี3ว่าซั่นเด้
เอาสิอ่านให้ฟังอีกเทื่อนึงนะครับ
จ้า
เด่นไปที่3กับ0นะครับตัววิ่งตัวรูดเด่นไปที่3กับ 0นะครับ3ตัวก็ให้มากก็คือ039นะครับ031
จ้า
430 431นะครับ
จ้า
แล้วก็2ตัวก็คือ30 31 35 38 39 01 04 08 09กันไปอีกก็คือ141แล้วก็49
จ้า
คุณพ่อคุณแม่ว่าหลายอุ้ยคือหลายแถบบุญนำโชคขอหน่อยก็นี่ได้บ่ อันนี้คือชุดเต็มของเพิ่นนะครับชุดเต็มของเพิ่น
แม่น
คันมักน้อยก็คือเลือกไปที่ตัวที่ขีดเส้นใต้ได้ครับ
จ้า
คันมักน้อยก็คือเลือกไปตัวที่ขีดเส้นใต้คันมักน้อยก็นั่นอีกก็คือตัววงกลมครับ
จ้า
คันมักน้อยก็นั่นก็คือตัววงกลม
ตัวขีดเส้นใต้มีตัวใดแน่ล่ะบุญนำโชค
ขีดเส้นใต้ก็มีขั้น3ตัวก็คือ039
จ้า
031นะครับ2ตัวก็คือ30 31 39 01 04นะครับ แล้วก็ตัวมั่นใจก็คือตัววงกลมละตัวเพิ่นมัก
จ้า
ตัวเพิ่นมักก็คือ3 30
จ้า
31แล้วก็ 39ฝากตัวกันมานี่อยู่ปลายนิ้ว4บุญนำโชคนี่ก็คือ41แล้วก็49
แม่นจ้า จ้า
บ่จำเป็นต้องเล่นเบิร์ด
จ้า
เลือกเลนที่เพิ่นขีดให้ก็ได้คุณพ่อคุณแม่คันว่ามันหลาย
จ้า
นะครับผม เนาะ
จ้า
อันนี้เป็นสูตรใหม่ สูตรใหม่
สูตรใหม่แต่เพิ่นทดลองแล้ว
ทดลองแล้ว
จ้าทดลองโดยที่บ่ปล่อยมาให้เฮาเอาออกช่องหั้นนะเพิ่นลองเบิ่งแล้วนะ
เขาว่าบัดนี้
เขาสูตรนี้เขาเพิ่นมั่นใจสูตรนี้เพิ่นเลยปล่อยสูตรนี้
มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์
เกินร้อยว่าซั่น
เพิ่นว่าน่ะ
แม่น
อ้าวครับนี่แหละครับ FC ทางเซียนเตี้ยบางพี่ว่ามั่นใจเกินร้อยนะครับผม
ใช่ค่ะสำหรับงวดลาวประจำวันที่12กันยานี้นะคะพอเพิ่นมั่นใจว่าซั่น
คันสามบ่มานี่เลขลาวออกบ่ได้
ผลแล้วเพิ่นว่า
ความมั่นใจเพิ่น บุญนำโชคเสือ บุญนำโชคเสือว่าเลขเพิ่นสิเข้าอยู่เพราะว่าหยังฮู้บ่
จ้า
คันลักษณะคันเพิ่นได้เว้าจังซี่มาโลด
แมน
จากสถิติที่ผ่านมา
จ้า
คันได้เว้าว่าอุ้ยงวดนี้มั่นใจแฮงมั่นใจเกินร้อย
สมกับเพิ่นมั่นใจตลอดจ้า
มา คันเพิ่นมั่นใจคือมา
แม่นความเพิ่นตลอดเวลาเพิ่นบอกว่าอุ้ย มั่นใจแล้วล่ะงวดนี้เอาเลยจังซี่เนาะแบบว่าให้เฮาแบบว่าบอก FC แน่ว่ามั่นใจงวดนี้มั่นใจเพิ่นเข้าทุกงวดเลยสำหรับเซียนเตี้ยบางพลีจ้ะ
ครับ ครับ
แต่ก็อย่าลืมคือเก่า ของเพิ่นเขาน้อยดีแห้ง สำหรับเลขลาวเซียนเตี้ยบางพลีนี่
โอ้
เขาน้อยดีจ้ะ
ครับ
ถ้าผู้ใดแบบว่า ติดน้อยก่อนจังซี่ ลองติดเบิ่งไว้ก็ได้เพราะว่า เขาทุกงวดนะสำหรับเลขลาวที่เพิ่นปล่อยมานี่เขาน้อยทุกเกือบทุกมื้อมีแค่งวดเดียวที่ผ่านที่บ่เขางวดเดียว ติดตั้งแต่ปล่อยมาจ้ะ
คือเลขเพิ่นไปเขาน้อยก่อน
จ้า
แล้วก็ค่อยมาเขาลาว
แม่นจ้ะ
หรือบางที่อาจสิพลาดลาวแต่ว่าเขาน้อยจังซี่บ่
เพิ่นเขาน้อยอยู่แล้วนะ
อ๋อ
จ้า
เอาก็ FC ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับ ก็หลายๆท่านหลายคนก็เห็นแนวทางของ พ่อเซียนเตี้ยบางพลีมาหลายเทื่อแล้วล่ะ
จ้า แม่นจ้ะ
ก็ลองพิจารณาเบิ่งเสือไปใส่น้อยบ่เสือไปใส่ลาวบ่ หรือสิบ่เล่นบ่หรือจังไดหรือสิเล่นดีอิหยังก็ลองพิจารณาเบิ่งดีๆครับ
แม่น
ลองพิจารณาไป แนวทางที่ให้มานี่ บ่ได้หมายความว่ามันสิถูก 100% นะครับ
จ้า
เอามาให้เพื่อเป็นแนวทางนะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจ
ใช่ค่ะ
ถ้าคุณพ่อคุณแม่มีตัวเลขอยู่แล้วนะครับมีตัวเลขที่ถูกใจอยู่แล้วก็ ลองเบิ่ง
จ้า
นะครับผม งามอยู่ตัวเลขบุญนำโชคว่างามอยู่
แม่นหนูก็ว่าของเซียนเตี้ยงามมื้อนี้ เอา
เข้ารถไป อย่าว่างามเถอะ
<laughs> เอาเปล่า วันนั้นบอกว่าไม่ได้หมายความว่าจะถูก
ถึกแล้วล่ะ
100% มันจะว่า ความรู้สึกว่าถึงแล้วว่าเถอะ
ถึกแล้ว
<laughs> โอ้ยอ่ะโชว์ FC เบิ่งอีกสักรอบอีกสักรอบหนึ่งในการอ่านโชว์อ่านด้วยโชว์ด้วย
โชว์บ่
เต็มๆแน่จ้ะละ
นี่นะครับก็คือตัวเลขของ เซียนเตี้ยบางพลีนะครับประจำงวดวันที่12กันยายน2565นะครับ
จ้ะเลขลาวนะคะ
เลขเล่าด้วยครับที่เบาอยู่นี่นะครับผม ตัวเด่น ให้เอาไปวิ่งเอาไปรูด ก็คือ3กับ0นะครับ ตัวมักแห้งก็คือ3ส่วน3ตัว4หางนะครับผมก็มี039 031 430 431นะครับผม 2 โต9หาง 30 31 35 38 39 01 04 08 09นะครับ
จ้ะ
ว่ามันหลายเลือกเล่นแต่ขีดเส้นใต้ นะครับคันว่ามัน บ่หลายดอกเอาคู่ตู่ก็ได้
จ้ะ
เซียนเตี้ยฝากตัวกันมา2หางก็คือ41แล้วก็49ครับ FC ครับ ลองพิจารณาเบิ่งดีๆนะครับก่อนสิตัดสินใจลงทุน เพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยง นะครับ ทางช่องบ่ได้สามารถบอกว่ามันสิเข้า 100% หรือมันสิหลุด หรือมันสิไปทางไหนบ่สามารถล่วงรู้ได้รู้แต่ว่าอันนี้คือแนวทางของพ่อเซียนเตี้ย นะครับ เอาบ้านนี้ก็ชัดเจนแล้ว ชัดเจนแล้ว
ชัดเจน ชัดเจนแล้วสำหรับแนวทางเลขลาวของเซียนเตี้ยบางพลีนะคะ
ครับ
ประจำงวดวันที่ 12 กันยายน 2565 จ้ะ
ครับ กานั่นละคุณพ่อคุณแม่ก็ จดไว้ถ้าเบิ้งแคปไว้ถ้ารุ่นก็ได้คันยังบ่มักนะครับเดี๋ยวถ่ายอีก2แนวทางก็คือของอาลงแล้วก็ของชายนอนเดียวนะครับ
จ้ะ จ้ะ จ้ะเอาไว้ลองจดไว้ถ้าเปรียบเทียบกันก่อนก็ได้ค่อยตัดสินใจเนาะ
แมน แมน
จ้ะเอาละ
กาครับเอาก็ขอบคุณ
คลิปนี้ <laughs> พอ
FC คุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องนะครับค่อยกดไลค์กดแชร์นะครับ
จ้ะ
ให้บุญนำโชคนะครับค่อยสนับสนุนบุญนำโชคกับเซียนซองนะครับ
ใช่ค่ะ
จังไหนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ FC ครับขอบคุณครับ
จ้าขอบคุณค่ะ